เหมือนจะแห้งแล้งนะ เหมือนจะแห้งแล้งนะครับ อยู่ที่ริมฝั่งโขง อำเภอสังคมหนองคายครับ <laughs> อากาศร้อน แดดจ้าเลย แดดจ้าแต่เช้าเลยครับที่ริมฝั่งโขงหนองคาย อันนี้เป็นแม่น้ำโขงนะครับ น้ำลดลงเยอะ เมื่อก่อนน้ำท่วมเนี่ยท่วมสูงมากๆ ตอนนี้ก็ ลดลงไปเยอะเลย ดอกจาน ต้น ต้นดอกจาน ปลูกไว้ริมฝั่งโขงสวยงามเลยละ บรรยากาศริมโขงน้ำลดลงนะครับ คนก็หาปลา คนก็เริ่มหาปลา ทำมาหากินตามวิถีชีวิตของ ชาวฝั่งโขงครับ เช้านี้ที่ฝั่งโขง อยู่บ้านสวนครับ มา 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 จากกรุงเทพนะครับ มาบ้านสวน อันนี้หลานเขากำลัง ทำ <laughs> ทำธุรกิจทำโครงการ พันแปดร้อย ล้านของเขา ปลูกต้นทุเรียน ปลูกไว้เยอะเลยนะครับ แต่ยังไม่โตเท่าไหร่ หน้าหนาวมันจะหนาวมากเลยนะครับ ริมฝั่งโขงเนี่ย ลมพัด อันนี้ก็ บ้านสวนครับ ติดแม่น้ำโขงเลย กลางคืนมาลมพัดเย็นสบายๆ แต่ว่ามันจะเงียบนิดหนึ่ง เพราะว่าอยู่ไกล ไกลชุมชนมาก ติดถนนนะครับ แต่ว่า แล้วก็ติดน้ำโขง แต่ว่ามันจะไกลชุมชน นอนนี่แบบเงียบเหงา แต่ก็ ก็ดีนะ บรรยากาศดี ตอนกลางคืนก็นอนแบบโอ้โห เย็นสบายๆนะ มาจากกรุงเทพแล้วก็เนี่ยแวบมานอนอยู่ที่บ้านริมโขงครับ ก็จะมี ปลูกต้นไม้เยอะแยะเลยนะ ต้นทุเรียนก็ยัง ยังเล็กอยู่นะ ต้นทุเรียนยังเล็กอยู่ แล้วก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ อันนี้หลานเขาก็กำลังทำ เขาเรียกทำคลองมั้งเล็กๆนะครับ เขาจะทำ เลี้ยงอะไรไม่รู้นะครับกำลังนั่นอยู่ เช้านี้ที่ริมโขงครับ บรรยากาศเช้าๆดีมากเลย ที่อยู่ไกลๆนะครับ ที่อยู่อีกฝั่งก็คือประเทศลาวนะครับ สปปลาวนะครับ ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับ แถวฝั่งโขงก็จะคลึกครื้นเลยนะครับ ก็จะมารอดูพญานาคกัน Hi สวัสดีครับ สวัสดีครับ How are you? <laughs> สบายดีไหมครับ Wow, <laughs> you know Thai already. <laughs> I'm very well, thank you. How about you? ผมมาจาก อินโดนีเซียครับ Wow, wow. <laughs> Nice to meet you. <laughs> Good morning. Good morning from Thailand นะ It's eight o'clock now. I am at uh, หนองคาย my small town here by the river, near by the rivers. อ๋อสบายดี Very well, good. You will see over there นะ This river is called แม่โขง River, the border of Thailand and Laos. The other side you see is Laos. รถกระดาษผมแรง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม พามาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ สดชื่นนะครับที่ริมฝั่งโขงนะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงอยู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย แล้วก็ที่เห็นก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ น้ำโขงลดลงเยอะเลย เมื่อก่อนน้ำน้ำน้ำโขงท่วมมาถึงเนี่ยนะครับ บริเวณทางเดินเลยนะ แล้วก็บ้านหลังโน้นนะครับ ที่ผมอาศัยอยู่ น้ำท่วมเกือบถึงนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> Thank you, thank you so much.
บรรยากาศดีครับ เช้าเช้านี้ แต่ว่าแดดจ้าไปหน่อยนะครับ แดดเริ่มจะแรงละนะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศริมน้ำโขงกัน ใกล้จะออกพรรษานะครับ ก็แถวริมฝั่งโขงเนี่ยมันก็จะคึกคักเลยล่ะนะ เขาบอกจะมาดูพญานาคกัน <laughs> อันนี้หลานเขากำลังขุด เขากำลังจะทำโครงการ พันแปดร้อย ล้านเขา <laughs> ต้นทุเรียนก็ปลูกไว้เยอะนะครับ บรรยากาศแบบธรรมชาติเลย ติดตามแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ รถกระดาษผมแรง เดี๋ยวจะเข้าไป ติดตามให้ครับ ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับที่เข้ามารับชม มาดูบรรยากาศ โอ้แต่แดดเริ่มจ้าแล้ว เริ่มร้อนแล้วนะครับ เช้ามาเริ่มร้อนแล้วธุรกิจ พันแปดร้อย ล้านกำลังจะเริ่ม <laughs> พาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ริมฝั่งโขง ดูเหมือนจะแห้งแล้งนะครับ แต่ว่า เอ่อ มันแดดจ้านะครับ แต่ว่าพอตอนบ่ายๆนะครับ บรรยากาศดีมากขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สปป.ลาวก็เมื่อคืนนี้ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับ ฝั่งโน้นเขาก็คึกคักคึกคืนเหมือนกันนะ อืม ได้ยินเสียงดนตรีอยู่ ตรงบริเวณที่อยู่นี่เป็นอำเภอสังคมหนองคายนะครับ มารอลุ้นว่าคืนออกพรรษาจะมีจะได้เห็นบั้งไฟพญานาคไหม ตอนน้ำโขงท่วมนะครับ ท่วมเยอะมากนะครับ บริเวณที่เห็นด้านล่างนะครับ ตรงรอยรถไถอะ ท่วมขึ้นมาหมดเลย แล้วก็เอา เอาขี้เลนนะครับ เอาดินมา มาเยอะ หลานก็เลยจัดการทำการไถดะเลย บอกว่าจะทำอะไรจะบอกจะ อ่า ปลูกพืช <laughs> ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาชมนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอยุติการไลฟ์สดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปทำธุระแล้ว ให้ดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ แม่น้ำโขง บรรยากาศดี กลับบ้านทีไรผมก็จะมานอนอยู่นี่แหละครับ ตื่นเช้ามานะครับ ก็ได้บรรยากาศสดชื่นนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ Thank you very much for watching. I will uh, finish my life at the moment นะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย